สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องของรูปร่างรูปทรงในธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็เรียนไปลักษณะของรูปร่างรูปทรงไปหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมาดูว่ารูปร่างรูปทรงที่เกิดในธรรมชาติเนี้ยนะคะ จะมีลักษณะอย่างไรกันบ้าง รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยความกว้าง ความยาว นะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ ลักษณะของรูปร่างที่เกิดในธรรมชาติเนี้ย จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองนะคะ มนุษย์นะคะ ไม่ได้เป็นคนที่สร้าง เช่นนะคะ เรื่องของใบไม้ ผลไม้นะคะ รูปคน แล้วก็รูปสัตว์ นักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะของรูปร่างนั้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วยความกว้างความยาว ยังไม่ได้มีเรื่องของความหนาเข้ามานะคะ นักเรียนสังเกตแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเรียนรู้แล้ว รู้แล้วว่ารูปร่างเป็นยังไง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าถ้าเราดูรูปทรงในธรรมชาติกันบ้างนะคะ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง รูปทรงในธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยความกว้าง ความยาว แล้วก็มีความหนาเข้ามา เช่นรูปแรกนะคะ เป็นรูปของมังคุด รูปที่2เป็นรูปของมะม่วง เห็นไหมคะ จะมีลักษณะของแสงเงาเข้ามา เพื่อทำให้เกิดความหนาขึ้น รูปของดอกไม้ และก็รูปของต้นไม้นะคะ ลักษณะของต้นไม้เมื่อมีแสงเงาเข้ามาช่วย จะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีความหนาขึ้นนะคะ เราลองมาสังเกตนะคะ ภาพต่อไปนี้ และจำแนกว่าเป็นรูปร่างประเภทใดบ้างนะคะ คุณครูมีให้เลือกทั้งหมด3อย่าง รูปร่างในธรรมชาติ รูปร่างในสิ่งแวดล้อม และรูปร่างในงานทัศนศิลป์นะคะ เมื่อนักเรียนดูภาพนี้แล้ว ลองบอกสิคะว่าเป็นรูปร่างที่เกิดจากอะไร ครูให้เวลานะคะ นักเรียนลองดู แล้วก็ติ๊กให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนคงเลือกแล้วใช่ไหมคะ รูปที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปของดอกไม้ ดังนั้นก็คือคำตอบก็คือรูปร่างที่เกิดในธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพที่กำหนดให้แล้วเขียนวงกลมบนรูปร่างในธรรมชาติ และเขียนสามเหลี่ยมนะคะ ในรูปร่างที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ลองแยกแยะให้ดีว่าอันไหนคือธรรมชาติและอันไหนคือแวดล้อม เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วลงมือทำเลยนะคะ กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูเฉลยเลยนะคะ รูปแรกนะคะ คือรูป วงกลมนะคะ คือธรรมชาติ รูปที่2เป็นลักษณะของสิ่งแวดล้อมนะคะ รูปที่3คือรูปที่เกิดจากธรรมชาติ รูปที่4เป็นรูปที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม รูปที่5ก็แวดล้อมท่านเช่นกันนะคะ รูปที่6กรรไกรเป็นสิ่งแวดล้อมค่ะ และรูปสุดท้ายคือรูปป่า ก็คือรูปร่างในธรรมชาตินะคะ นักเรียนสามารถที่จะแยกแยะได้แล้ว ใช่ไหมคะ ว่าอันไหนคือธรรมชาติ และอันไหนคือสิ่งแวดล้อม และอันไหนคือรูปร่าง และอันไหนคือรูปทรงใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองมาดูภาพสุดท้ายนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเห็นภาพนี้ แล้วก็ลองทายดูนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ดูรูปภาพเกี่ยวกับรูปร่างแล้ว ต่อไปนี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูรูปทรงบ้างนะคะ รูปทรงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นนะคะ มีลักษณะอย่างไร นักเรียนลองติ๊กดูนะคะ แล้วก็เลือกดูว่าภาพที่ครูให้ต่อไปนี้ ภาพใดบ้างนะคะ ที่เป็นรูปทรงที่เกิดจากธรรมชาติ คุณครูจะให้เวลาหนูคิดนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลงมาดูเฉลยนะคะ รูปที่เป็นเกี่ยวกับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ รูปที่1คือแอปเปิลนะคะ รูปที่2ปู รูปที่3ดวงอาทิตย์นะคะ รูปที่4ปลา รูปที่5ต้นไม้ค่ะ นักเรียนพอจะแยกแยะได้แล้วใช่ไหมคะ ว่ารูปไหนเกิดจากธรรมชาติ และรูปไหนเกิดจากรูปทรงบ้าง เมื่อนักเรียนแยกแยะได้แล้ว เราลองมาวาดภาพกันดีไหมคะ คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกนะคะ นักเรียนฝึกเยอะๆ นักเรียนจะได้เป็นคนที่วาดภาพเก่งขึ้น แล้วก็สังเกตได้ว่ารูปร่างรูปทรงนั้นเป็นพื้นฐานของการวาดภาพจริงๆ ครูมีรูปให้นักเรียน2รูปนะคะ รูปผลไม้ก็เกิดจากธรรมชาติ นักเรียนลองเลือกดูนะคะ ว่านักเรียนอยากวาดรูปไหน วาดสักรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาส่งคุณครูนะคะ คุณครูอยากเห็นจังเลยว่าเด็กๆวาดภาพกันสวยหรือเปล่า แล้วนักเรียนก็พบกับครูใหม่นะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ